สวัสดีครับ มาดู isuzu Highlander นะครับ 3.0 สีดำนะครับผม นี่นะครับ ปี 2007.08 นะครับผม นี่ครับ ยางลุยดอกละหนาเลยนะครับผม เป็นตัว Highlander นะครับ อันนี้เป็นตัวธรรมดานะครับผมไม่ใช่ 4x4 นะครับ roll bar พร้อมนะครับผม พร้อมใช้งานเลยนะครับ นี่ครับผม เขาเรียกว่าเป็นตัวข้าวหลามตัดนะครับผมตัวนี้เนาะนี่ครับผม ให้ดูเลยสวยๆเลย นี่นะครับ สวยๆเลี่ยมๆเลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูกัน นี่นะครับภายในก็จะประมาณนี้เลย5เกียร์นะครับ วิทยุแอร์อะไรก็คือใช้ได้ครบนะครับผมนี่ เดี๋ยวปรับก่อนนี่ครับ นี่ครับผม ไมค์คันนี้นะครับ ไมค์กวาดด้วยนี่260,000นะครับผมเราลองดูสตาร์ทเครื่อง นิ่งๆเลย สตาร์ทเครื่องมานิ่มๆเลยนะครับ กุญแจมี2ดอกนะครับ มีรีโมทนี่นะครับด้วยนะครับ สตาร์ทเครื่องมานิ่มๆเลยอะ เครื่องเดิมๆนะครับผมไม่มี map ไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับ โอ้เดิมๆนิ่มๆเลยอ่ะ เดี๋ยวผมวางแป๊บนึงนะ นี่นะครับเดิมๆนิ่มๆเลยนะครับ นี่นะครับ เดิมๆนิ่มๆเลย